สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น
ศธจ.ขอนแก่น บริหารงานโปร่งใส ไร้ทุจริต จิตอาสานำพาคุณธรรม
ศธจ.ขอนแก่นโปร่งใสทำงานด้วยใจห่างไกลทุจริต
การทุจริตเป็นพิษร้ายต่อสังคมและประเทศชาติ
ตั้งมั่นทำดี สามัคคีร่วมใจ สุจริตโปร่งใส ไม่ทำสิ่งทุจริต
ซื่อตรง ซื่อสัตย์ ไม่คดโกง
ยกย่องคนซื่อสัตย์ ร่วมกำจัดคนทุจริต
เต็มที่เต็มใจให้บริการ ปฏิบัติงานด้วยความสุจริต
ความซื่อสัตย์ ปราบทุจริต ชาติก้าวไกล
ทุ่มเทเต็มที่ทำให้ดีที่สุด เพื่อสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น และประเทศชาติ
ไม่ทำไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น บริหารงานอย่างใสสะอาด ปราศจากคอร์รัปชัน ยึดมั่นธรรมาภิบาล
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น กินดอกคูณเสียงแคน